คราวนี้เนาะหลังจากที่เพื่อนๆบางท่านอาจจะเคยเห็นในเพจแล้วว่าน้องเดินทางช่วงพฤศจิกายนนะคะ การเวิร์กช็อปที่นิวยอร์กเป็นยังไงบ้างพิเศษยังไงเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าแบบเพื่อนเยอะไหมช่วงเดือนนั้นอากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เดือนนั้นน่ะเราเห็นตัว วิทยากร เขาก็พูดแหละว่าเดือนนี้มากันเยอะ
ค่ะ
เราก็ไม่นึกว่าอ๋อเยอะก็คือโอเคเยอะแต่พอเราไปดูรูปเขาอะเดือนนั้นเยอะจริงเทียบกับเดือนอื่นคือเรายืนกันเป็นแถวแบบ
<chuckles>
ข้างหลังคือยืนซ้อนแล้วซ้อนอีกแล้วข้างหน้าก็คือแทบจะนอนแล้วคือคนเยอะมากแล้วก็ เป็นจังหวะที่ดีมากๆกับการที่จะหาเพื่อน
ค่ะ
ดีมากๆกับการที่จะหาเพื่อนเพราะว่า มันเหมือน เป็นหับก่อนที่ทุกคนจะกระจายออกไปเพราะฉะนั้นก็คือเราจะเจอเพื่อนจากหลายๆสัญชาติแล้วก็
อืมๆ ค่ะ
ใคร ยังรู้สึกว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยอ่ะอันเนี้ยเอาตัวเองอ่ะไปเกาะเกาะ <laughs> เอาตัวเองไปเกาะเกาะกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวได้เพื่อนเองเดี๋ยวจะมีคน คือเรารู้สึกว่า หลายๆคนที่เลือกโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยเราอยากได้ภาษาเนาะบางคนก็อาจจะมั่นใจในภาษาตัวเองบางคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจแต่ว่าพอเราไปถึงเวิร์กช็อปที่นิวยอร์กเราจะเห็นว่าคนแต่ละประเทศเนี่ย เราจะมีแก๊งแบบ South Africa เขาจะแบบภาษาอังกฤษเป็นภาษาประจำชาติเลยใช่ไหมเขาจะพูดเก่งมากเขาจะพูดปลอกันทั้งแก๊งเลย แล้วเราก็จะไปเจอเวอร์ชั่นแบบคนที่เป็นประเทศที่พูด Spanish ค่อนข้างเยอะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะ drop ลงมา หรือประเทศ Asian ที่เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่หนึ่งภาษาอังกฤษเราก็จะ drop ลงมาเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยเราแค่พูดแล้วเราสื่อสารอะเดี๋ยวได้เพื่อนเองแล้วมันจะเป็นจังหวะที่แบบ
อืม
อันนี้คือได้อันนี้โดยส่วนตัวได้เพื่อนที่เป็นตุรกีมาเหมือนเขา
อืมๆ
มากันแล้วภาษาอังกฤษเขายังแบบไม่ค่อยแข็งมาก แล้วนั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกัน แล้วก็ช่วยกันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแอบใบ้นิดนึงว่าเวิร์กช็อปที่นิวยอร์กวันสุดท้ายมีสอบด้วยนะ
โอ้โฮมีสอบด้วยเหรอ
เขามีสอบใช่เขามีสอบเขาจะแบบว่าให้เราฟัง ก่อนไปเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
ทำเหมือนเป็นแบบสรุปก่อนอะ
ค่ะ
เราต้องทำสรุปก่อนใช่เพื่อที่เรามาที่นิวยอร์ก5คือ5วันเนี้ย วันแรกอะหมดไปกับการพักผ่อนแล้วเราลงมาจากเครื่องใช่ไหมมันไม่สามารถที่เขาจะอธิบายตั้งแต่เด็ก3ขวบยันเด็กโตอะให้มันจบได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวก่อนไปมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีแบบมี
ค่ะ
worksheet ให้มีแบบhand out
ค่ะ
แล้วเราก็จะแบบนั่งจดนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยววันสุดท้ายมีสอบแล้วเราก็จะเริ่ม make friend แล้วก็จะเริ่มมีเพื่อนที่แบบ เอ้ยข้อนี้ออกข้อสอบข้อนี้ออกข้อสอบเมื่อกี้เขาบอกมาเขากระซิบมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็
อืม
make friend กันแล้วมันก็จะยิ่งสนิทกันอะไรเงี้ยบางคนก็คือแบบตอนนี้สนิทถึงขั้นที่เราเรียกกันว่า
อืม
sister ไปแล้ว <laughs> คือเป็นพี่เป็นน้องร่วมสาบานกันไปแล้วเพราะว่าช่วยข้อสอบ
อือๆๆ <chuckles>
ใช่แล้วก็มันจะมีตัว รูเมท
ค่ะ
ไปถึงจะมี roommate รู้สึกว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับห้องแต่ว่าส่วนใหญ่อะเราจะมี roommate หนึ่งคนเพราะว่าห้องนอนเป็น bunk bed แล้วก็ความสนุกของ
อืม
roommate คือ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าเราหาดีๆอะเราจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นส่วนร่วมกับ roommate เช่น
ค่ะ
เราอาจจะไปรัฐเดียวกัน เราอาจจะได้ดูแลเด็กอายุเท่าๆกัน เราอาจจะดูแลเด็กจำนวนสองคนเหมือนกันสามคนเหมือนกันเป็นผู้หญิงทั้งคู่เหมือนกันหรือเป็นฝาแฝดเหมือนกันเราจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าเราคุยกับ
อืม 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 อืม
roommate เราไปอะเราจะพบว่าเอ้ยเรามีอะไรสักอย่างที่เดี๋ยวเราต้องได้คุยกัน ประมาณ
อืม แล้วเนื้อหาในแต่ละวันนะคะเป็นยังไงบ้างแบบตั้งแต่แบบวันแรกก็คือพักผ่อนเนาะเจอเพื่อนๆแล้วก็วันที่สองสามสี่ก็คือเป็นบทเรียนต่างๆใช่ป่ะมี train ในเรื่องต่างๆด้วยใช่ไหม
ตึ้งแค่เราอยู่มีอยู่เลย
<chuckles>
มีเขาจะให้มาเลยว่าเออเด็กอายุเท่านี้อะต้องดูแลยังไง3 ขวบกินข้าวแบบไหน5 ขวบเล่นเกมแบบไหนบ้าง7 ขวบจะเข้าใจอะไรบ้างประมาณ
อืม
เขาก็จะแบบแบ่งอายุไปวันหลังๆจำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ว่าจะมีตัว CPR ด้วย มีแบบสอน
อืม
มีสอน CPR มีสอน First Aid ต่างๆว่าแบบเด็กเล็กนะเหมือนถ้าใครเคยเจอคลิปมีมที่เขาแบบเอาเด็กมาไว้แล้วก็ตบตบนั่นแหละเดี๋ยวได้ทำจริงๆทำกับหุ่นแล้วก็
อืม อืม
ตบตบเงี้ยเด็กสำลักเด็กหายใจไม่ออกเด็ก
แสดงว่า
แล้วก็ ปั๊มอะไรกันก็ว่าไปประมาณนั้นแล้วก็
ค่ะ แสดงว่าได้รับการ train แบบครบถ้วนก่อนที่จะแยกย้ายกันไปแต่ละบ้านแต่ละรัฐของที่เราจะไปนะ
อืม มีเรียบร้อย
แสดงว่าดีมาก
แล้วก็มีที่ได้เห็นในรูปบ่อยๆก็คือตัว bus tour เนาะ
ค่ะ
bus tour มี
เป็นยังไงบ้างบัสทัวร์
ทุกปีแหละ bus นี่ได้ไปเวอร์ชันหนาวไง
อือ
ไปเวอร์ชันแบบหนาวหนาวแล้วตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนั้น ตอนแรกก็คือ มาแบบคันแบบยาวๆ เขาจะมีแก๊ง
ค่ะ
แก๊งที่พูดสเปนเนี่ยเขาจะแก๊งใหญ่เพราะว่าหลายประเทศเขาพูดสเปนเขาก็จะมีความภาษาบ้านเขาเขาก็จะแบบ จองหลังๆไว้แล้วเขาจะเฮฮาเย้ยวๆเลยพวกที่แบบมากันน้อยๆพวกที่แบบพูดภาษาอื่นเนี่ยเขาจะนั่งกันหน้าๆแต่เนี่ยเด็กไทยเด็กไทยนั่งกันประมาณแบบหมิ่นๆไปข้างหน้าแล้วสักพักเริ่มหนาว
อืม
หนาวแล้วจะลงก็กลัวเห็นวิวไม่ชัดไปนั่งหลบลมกันอยู่แบบข้างหน้ารถ
ข้างหลัง
หน้ารถที่มันมีเหมือนเป็นฉากกั้นตรงนั้นแล้วก็ไปนั่งขดกันอยู่ตรงนั้นหนาว
อ๋อ เขาพาไปไหนบ้างอะ ที่ตัวเขาพาไปไหนบ้างอะ
เขา พา มีไปตรงไหนนะ ไปเยอะเหมือนกันก็วนแต่ที่เห็นชัดๆอะไทม์สแควร์
ค่ะ
ไทม์สแควร์ได้ไปแน่ๆแล้วก็ตัว
อืม
ตัวสะพานอะนัดไม่แน่ใจว่าขาไปกับขากลับมันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าไปแล้วมันเป็นตอนกลางคืน คือถามว่าสะพานอะเห็นชัดไหมไม่ชัด
อืม
<chuckles> เพราะว่ามืด
อืมกลางคืน
แต่ว่า
หนาวใช่เปล่า
ถ้าสมมติว่าเราข้ามมาอีกฝั่งอะแล้วเรามองกลับไปอะเรามองกลับไปในนิวยอร์กซิตี้อะอันนั้นอะสวย
ไปช่วงหนาวด้วย ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแบบไฟเป็นสีสันเป็น city life เป็นแบบนั้นก็จะสวยๆหน่อย
อืม โอเคคราวนี้ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปในแต่ละจุดมุ่งหมายของแต่ละคนเนาะนะคะตอนนี้ก็อยู่มาประมาณ3เดือนแล้วนะคะเล่าให้ฟังหน่อยว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วก็ น้องๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่บ้าน host ชอบทำกิจกรรมอะไร
แอบกระซิบว่าได้บ้านที่ชิล กระซิบตรงนี้ว่าได้บ้านที่ชิลนะพอไปคุยกับออแพร์คนอื่นว่าเฮ้ยแบบ schedule you เป็นยังไงบ้างแบบแต่ละวัน you ทำอะไรบ้างนี่ได้บ้านชิลใครอยากได้บ้านชิลเลือกบ้านที่เด็กไปโรงเรียนแล้ว
<chuckles>
ชิล นี่แอบบอกเขาเรียกว่าอะไรเป็น trick เลือกบ้านที่น้องไปโรงเรียน
อืมๆๆ
เอาจริงๆมันไม่เชิงว่าต้องเลือกบ้านที่น้องไปโรงเรียนหรอก เหมือนเราดูว่า เราเหมาะกับเด็กในวัยประมาณไหน มันต้องแลกกันอะเหมือนกับว่าถ้าสมมุติคุณเริ่มงาน ตอนเช้าอยู่กับเด็กทั้งวันคุณก็อาจจะเลิกงานไว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าอย่างสมมติว่าเป็นนัดอย่างเงี้ยนัดก็จะทำงานช่วงเช้า พอส่งเด็กไปโรงเรียนปุ๊บก็ว่างตอนกลางวันก็คือว่างแล้วพอน้องจากกลับโรงเรียนก็คือกลับมาทำงานใหม่อีกทีนึงก็คือเราจะเป็น
ค่ะ อ๋อ
ทำงานพักแล้วก็ทำงาน
อาโอเค
แต่บางคนก็อาจจะได้ตารางอีกแบบนึงว่าโอเคทำงานแล้วพัก
แล้วแต่บ้านด้วยเนาะ
ใช่มันแล้วแต่ว่า
แล้วปกติกิจกรรมยามว่างนี้ที่บ้าน Host Family เขามีกิจกรรมอะไรที่ทำเป็นประจำไหมคะ
หมายถึงวันหยุดเหรอวันหยุด
วันหยุดใช่
บ้านบ้านนี้อะจริงๆอ่ะเคยอยู่พวก
อืม
Bay Area อยู่แคลิฟอร์เนียอะไรอย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาเขาเคยถามเขาว่าทำไมถึงย้ายมาเขาบอกว่า ย้ายมาเพราะปีนเขาในแคลิฟอร์เนียครบหมดแล้ว
อืม
ครบแล้วไม่รู้สึกว่าอยากปีนที่ไหนซ้ำก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อจะมา hiking ต่อคือชอบการ
อืม อืม
hiking มากแต่นี่เป็นแค่เหตุผลเล็กๆนะจริงๆมีเหตุผลอื่นแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในเหตุผลจิ๋วๆที่เรารู้สึกว่าเขาคลั่งไคล้การ hiking มากถึงขนาดที่ว่าเรามาหาเขา
<chuckles> อืม
เดือนแรกใช่ไหมเรามาหา week แรก เขาซื้อรองเท้า hiking มาให้เราเลยคู่หนึ่งแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเป็น Christmas gift นะ เพราะว่าบ้านเราอ่ะจะไป hiking กันเยอะมากเราอยากให้ you มีส่วนร่วมกับครอบครัวเพราะฉะนั้นเอาไปเลยรองเท้า hiking หนึ่งคู่เพื่อที่จะไปปีนืเขาด้วยกัน
อ ม แล้วคราวเนี้ยระหว่างโครงการเนาะก็จะต้องมีลงเรียนในคอร์สสั้นๆอันนี้เรามีคุยกับ host ไหมคะว่าแบบเราอยากจะเรียนเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นะมีคุยไว้แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่นัดมานัดลงสปริงเอ้ยไม่ใช่ลง winter session ไม่ทัน เพราะว่าตอนเรามามันแบบ
ค่ะ
ปุ๊บมันก็เขาขึ้นเทอมกันแล้วอะเราสมัครไม่ทันเราก็เลยต้องรอไปขึ้น
อืม
spring session ตอนเดือนเมษาใครที่กำลังแบบกำลังเตรียมตัวจะมาหรือว่าอะไรเงี้ยอยากให้ดูเรื่องเรียนไว้นิดนึงเพราะว่าเขาจะมีช่วงของ
ค่ะ
การรับสมัครแล้วก็เปิดเป็นเทอมเนาะสำหรับคนที่จะเข้าไปเรียนใน
อืม
college จริงๆอ่ะแบบใน college เลยที่ไม่ใช่
อืมอืม
au pair class เฉยๆ เรียนตอนนี้ที่มองไว้ก็จะมีพวกภาษา
ค่ะ
อังกฤษภาษาสเปนอะไรอย่างนี้แล้วถ้ามีเวลาว่างอาจจะไปลง business นิดๆเพื่อที่แบบเก็บเครดิตต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ